สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนค่ะมื้อนี้น้องเหมียวมาพร้อมกับ นี่ค่ะ อาหารวัวเนาะค่ะ อาหารวัวอาหารม้าเนาะค่ะเนาะ เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวนะคะ ของชาวไร่ชาวสวนเนาะค่ะ เพิ่นก็จะเอาเครื่องตัดหญ้าเนาะค่ะ มาตัดหญ้าพอตัดเสร็จปุ๊บค่ะ เพิ่นก็จะมีระบบที่อัดค่ะ อัดหญ้าเข้าให้มันเป็นก้อนๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็จะมีอ่ารถไถพร้อมกับพลาสติกเนาะค่ะที่ห่อหุ้มนะคะ เพิ่นจะหุ้มไว้แบบนี้ค่ะอ่าก้อนหนึ่งกะประมาณอ่าหนึ่งตันเนาะค่ะ เป็นก้อนละตันหรือว่าหนึ่งพันกิโลกรัมเนาะค่ะเนาะ ก็จะเก็บไว้ให้ม้าให้งัวกินช่วงฤดูหนาวเนาะค่ะ หรือว่าช่วงที่อ่าอาหารขาดแคลนจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ แต่มีเด็ดกว่านั้นค่ะ เราจะมาเบิ่งการรีไซเคิลเนาะค่ะเนาะ อ่าเหม็นค่ะ เหม็นเหม็นค่ะ นี่คือขี้ม้าเนาะค่ะ ขี้ม้าขี้หมูขี้งัวเนาะค่ะ อ่าซึ่งชาวสวนค่ะ เพิ่นเมื่อถึงฤดูใบไม้ผลิแบบนี้เนาะค่ะเนาะ อ่าเพิ่นจะบ่ค่อยนิยมใส่สารเคมีค่ะ อุ้ยลมจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นจะบ่นิยมใส่สารเคมีนะคะ อยู่ประเทศสวีเดน ชาวไร่ชาวสวนเพิ่นจะเอาขี้ม้าขี้งัวขี้หมูนะคะ เอามาใส่ในไร่ค่ะ อ่าเพิ่นจะกองไว้แบบนี้ค่ะ กองไว้แบบนี้ปุ๊บก็จะมีรถไถเนาะค่ะ มาไถแล้วก็แบบว่าหว่านเนาะค่ะเนาะ จะเป็นเหมือนคือจั่งเครื่องอ่ารถสูบส้วมเมืองไทยเราน่ะค่ะ เพิ่นก็จะดูดเข้าไปในเครื่องแล้วก็จะแบบว่าอ่ามีระบบที่แบบส่งออกไปเนาะค่ะเนาะ คือแบบว่าบ่ต้องใช้คนมาโปยขี้เนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะนี่คืออ่าปุ๋ยธรรมชาติของแท้นะคะ ของคนสวีเดน เพิ่นจะบ่ใช้สารเคมีในท้องไร่ท้องนาการปลูกผักการปลูกพืชนะคะ